สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับลีโออธิปโสดาแชมป์สองร้อยสมัยรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคล่าสุดนะครับก็มีการ cover เพลงของ เอส ปราชญามาให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกันไปพลางๆก่อนในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็น cover version นะครับในวันนี้เมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาครับทางค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้มีการปล่อยเพลงคนของใจ cover โดยลีโออธิปนะครับซึ่งต้นฉบับนั้นเป็นของ เอส ปราชญานะครับซึ่งก็เป็นลิเกชื่อดังของคณะสอนรามน้ำเพชรนั่นเองโดยหลังจากที่ได้ปล่อยเพลงออกมาปุ๊บนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากเลยนะครับแต่ก่อนหน้านี้พอทางเพจค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับหน้าแฟนเพจก็มีหลายๆคนนั้นดีอกดีใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันใต้โพสต์ดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นรอรอพร้อมมากค่ะรอชมรอฟังรอปั่นรอเป็นกำลังใจให้จะไม่พลาดแน่นอนเย่เย่เย่รอชมรอเชียร์ครับลูกชายอีกข้อความนะครับมีระบุว่ารอชมรอฟังและเตรียมปั่นยอดวิวจ้าและมีข้อความที่บอกว่ารอฟังรอชมค่ะพ่อเสือน้อยบางข้อความนะครับบอกว่ารอรอดีใจครับพรุ่งนี้จะได้ฟังเพลงเพราะๆของลูกชายลีโอแล้วเยี่ยมมากค่ะอีกข้อความนะครับบอกว่าเย่เย่มาแล้วรอชมรอฟังจ้าขอให้ดังๆปังๆนะลูกลีโอโดย เอช ปราชญานะครับชื่อจริงชื่อปราชญาบัวหลวงเป็นลิเกมาจากตะพานหินจังหวัดพิจิตรที่บ้านญาติพี่น้องเป็นลิเกทั้งหมดนะครับแต่น้องออกเดินทางมาอยู่อยุธยาได้มาร่วมงานกับคณะสอนรามน้ำเพชรตั้งแต่เด็กโดยมีพ่อครูมนรักอเนกลาภเป็นคนฝึกสอนลิเกให้และก็แสดงมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ